สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การที่เราไม่หมั่นฝึกฝนอารมณ์จิตใจตัวเองเนี่ยนะทำให้เราหลงได้ง่ายพูดได้ง่ายคือเรื่องดีมาก็หลง เรื่องร้ายมาก็หลงนะเพราะว่าจิตที่ไม่มีสตินะครับคุ้มครอง ไม่มีปัญญาคุ้มครองอยู่เนี่ยนะคำว่าสติคือความรู้ตัวอยู่ที่ปัจจุบัน ปัญญาเนี่ยคือ การที่จิตสามารถรู้เห็นไตรลักษณ์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อสติเนี่ยไม่มีปัจจุบันธรรมนะ จิตไม่มีสตินะก็คือไม่มีปัจจุบันธรรมคุ้มครอง แล้วก็ไม่มีปัญญานะครับก็คือการเห็นไตรลักษณ์คุ้มครองอยู่เนี่ยนะจิตก็มักจะหลงไปนะเวลาอารมณ์มากระทบมันน่ะ ทั้งบวกและลบนะทั้งฝ่ายที่เป็น ความน่าดีใจนะครับมันก็ยึดติดหลงหลงดีใจ สิ่งที่ทำให้มันไม่พอใจขัดเคืองมันก็หลงนะที่จะ เสียใจนะครับเป็นทุกข์ ด้วยอำนาจของตัณหานั่นเองก็คือความอยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วก็ความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับแรกๆเนี่ยนะก็อาจจะพยายามที่จะนั่งสมาธิให้สงบนะด้วยอำนาจของสมถะ เมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับเมื่อจิตสงบนะครับด้วยอำนาจสมาธิแล้วเนี่ยนะเราอย่าแค่พึงพอใจนะที่อำนาจสมาธิแค่ตรงนั้นนะครับ เราต้องมองเห็นได้ว่าความสุขในสมาธิเนี่ยมันก็ควรจะปล่อยวางหรือจะพูดง่ายคือเห็นการเกิดแล้วก็ดับนะของสมาธิหรือการเปลี่ยนแปลงนะระดับความสุขในสมาธิอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะว่าสูงสุดของนะครับความดับทุกข์เนี่ยต้องใช้ปัญญานะแต่ว่าใช้สมาธิเป็นบาทฐานนะเพื่อให้ไปรู้ความจริงนะครับด้วยปัญญาก็คือ เห็นไตรลักษณ์นะครับนะถึงความไม่เที่ยงนะของรูปและนามทั้งหลายรวมถึงธรรมะด้วยนะที่มีส่วนทั้งกุศลอกุศลเนี่ยนะครับ เพื่อให้จิตปล่อยวางนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราฝึกจิต นะครับฝึกสตินะฝึกสมาธิเนี่ยนะเมื่อไปถึงจุดหนึ่งนะครับเราต้องวางจิตนะให้เป็นกลาง คำว่าวางจิตให้เป็นกลางเนี่ยก็คือจิตเนี่ยจะทรงความเป็นอุเบกขาเพราะไงคือเห็นอารมณ์ที่เข้ามากระทบทั้งบวกและลบ ทั้งกุศลและอกุศลเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปก็คือเห็นความเป็นไตรลักษณ์นะนอกจากเห็นการเปลี่ยนแปลงไตรลักษณ์ในรูปธรรมแล้วเนี่ยก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในนามธรรม ก็คือกุศลธรรมเกิดแล้วก็ดับ อกุศลธรรมก็มีน้ำหนักเหมือนกันคือเกิดแล้วก็ดับคือมีความเท่ากัน มันจิตที่มันฝึกวางความเป็นกลางนะครับเรียกว่าทรงความเป็นอุเบกขาเนี่ยที่เราต้องฝึกฝนนะ เพื่อให้จิตเนี่ยมันเห็นว่ากุศลเกิดแล้วก็ดับอกุศลเกิดแล้วก็ดับ รูปเกิดแล้วก็ดับนามทั้งหลายเกิดแล้วก็ดับคือพูดง่ายๆคือเราไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นนะนะทั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะเพราะว่ามันจะเกิดการยึดติดหรือความหลงนะหลงดีใจนะครับ เมื่อมีกุศลนะหลงเสียใจนะครับยามที่มันมีอกุศลอย่างเงี้ยบางคนปฏิบัติธรรม เวลาจิตมันมีลักษณะพฤติกรรมไม่ดีนะอกุศลเกิดขึ้นน่ะบางทีเกิดความคิดไม่ดีอะไรไม่ดีเนี่ย เราก็ทำให้กลายเป็นมาคิดวกวนนะเกิดความฟุ้งซ่านซ้ำเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องนะเมื่อเราเจริญสตินะภาวนานะเมื่อจิตนะขึ้นถึงระดับสมาธิเนี่ยเราต้องเห็น นะครับให้จิตมีความเป็นกลาง เห็นว่ากุศลเกิดอกุศลเกิดเนี่ยแล้วก็ดับ นะมันไม่ได้แตกต่าง กุศลเกิดแล้วก็ดับอกุศลเกิดแล้วก็ดับจิตก็จะทรงความเป็นอุเบกขานะ ดีหรือร้ายมันก็จะเท่าๆกันนะพูดง่ายคือมันมีน้ำหนักเท่ากันนะไม่ว่ากุศลเข้ามาหรืออกุศลเข้ามานะแต่แน่นอนครับเนื่องจากว่าเราต้องใช้กุศลธรรมเพื่อพาจิตเราให้พ้นไปเพื่อให้ไปถึงนิพพานเนี่ย เราจึงต้องเลือกนะฝั่งที่เราเจริญกุศล นะครับเพียรพยายามให้เกิดกุศลแล้วก็เพียรพยายามให้ละบาปอกุศลนั่นเองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งอกุศลและกุศลเนี่ยมันก็ต้องวางลงทั้งคู่ นะด้วยความที่ว่าจิตเนี่ยทรงความเป็นอุเบกขาที่ประกอบด้วยปัญญาในไตรลักษณ์กันเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ